สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็นคลิปเปิดถุงนะคะ ก็วันนี้ไปร้าน Eve นะ eveandboy ที่สยามสแควร์ซอยหนึ่งมานะคะ ก็บอกก่อนแล้วกันว่าร้านนะคะอยู่สยามสแควร์ซอยหนึ่งเนาะก็อยู่ซอยเดียวกับโรงหนังสกาล่านะคะ ก็เดินตรงเข้าไปนะคะ มุมขวาจะเห็นเป็นวัตสันก็อยู่ติดกับวัตสันเลยนะคะ ก็ถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งของร้านก็จะตรงข้ามกับ มาบุญครองนั่นเอง ก็ตอนแรกตั้งใจจะไปซื้อแค่ <laughs> สองอย่าง แต่ว่าได้มาสี่อย่าง เนาะ ก็เอาสิ่งที่ตั้งใจไปซื้อก่อนแล้วกัน นะ อันแรกที่อยากได้เห็นเขาบอกว่ามันลดนะคะ ก็คืออันนี้ นะคะเป็น L'Oreal นะคะ L'Oreal Lash Architect โฟร์ ดี เนาะ เดี๋ยวแกะให้ชมกันเลยดีกว่า นี่ ราคามันจาก สามร้อย กว่าบาทอะแล้วก็เขาก็ลดเหลือ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เนาะ นี่ หัวแปรงเป็นแบบนี้ นะคะ ก็ไม่รู้อยากได้ <laughs> ก็เลยลองนะคะ ที่มีอยู่มันเป็นหัวแปรงแบบหัวหวีนะ อันนี้เป็นหัวแปรงแบบเป็นแปรงนะ ก็เลยมาลองดูเป็นแบบขนๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตั้งใจไปซื้อก็คืออันนี้ เป็น Free and Free นะคะ Damage at Serum Nutrient เป็นเซรั่มบำรุงผมชนิดน้ำสำหรับผมทำสี ผมให้ผมเสียจากการทำสีนั่นเอง อันนี้เขาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนี่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ในราคาเพียงหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท ก็คืออันเก่าเราใช้สีเขียวสำหรับผมเสียธรรมดานะ อันนี้อันนั้นจะหมดแล้วเราก็เลยซื้ออันนี้มาใช้อีก นะคะ ก็มันช่วยได้เยอะอะ ก็เราใช้ป้องกันเรียกว่าอะไรอะ ป้องกัน ตอนไดผมด้วย ก็คือฉีดก่อนไดผมด้วยนะคะ คุ้มค่า ทีนี้เรามาดูของที่ไม่ได้ตั้งใจซื้อ แต่ก็ไปสอยมาจนได้ สอยมาทำไมไม่รู้นะคะ อันนี้เป็น มาสก์ สำหรับปากนะคะ อันนี้ชื่อว่า Lovely Me X Lip Mask นะคะ เป็นของ The Face Shop นะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจาก เจ็ดสิบห้า บาทเหลือ ห้าสิบแปด บาทมั้ง มันก็เป็นมาสก์มาสก์ปากอย่างเงี้ย เห็นอาเจคนนี้ไหม มาสก์ริมฝีปาก นะคะ ก็ไม่เคยใช้อยากเอามาลองก็เลยหยิบมา แล้วก็อันสุดท้ายที่ไปตำมา <laughs> ได้ไงก็ไม่รู้ก็คืออันนี้ เป็น L'Oreal Paris Lucian Magic นะคะ Skin Illuminating Dry Power เอ้ย Dry Powder อะไรเนี่ย Foundation เอส พี เอฟ สิบเก้า เอ่อ Foundation เอส พี เอฟ สิบเก้า พี เอ บวกบวกนั่นเอง อันนี้เป็นสีเบอร์ จี หนึ่ง นะคะ Vanilla เอ่อ Violi นะ สี จี หนึ่ง เป็นโทนออกสีเนื้อ มันจะมีโทนออกชมพูกับโทนออกเหลืองอีกนะคะ เราลองสามสีสรุปได้สีนี้แหละ อันนี้เป็นแบบ refill นะ ก็คือปกติเราไม่ค่อยพกแป้งผสมรองพื้นออกไปข้างนอกอยู่แล้ว เราก็เลยเอาแบบ refill มาใช้ refill ก็คือ refill refill จริงๆอะแบบเนี้ย ก็คืออันนี้จะเห็นที่พี่ชมพู่เขาสอนแต่งหน้าในคลิปที่เป็นผลิตภัณฑ์ในไลน์ไวไอ Lucian Magic หมดเลยนะคะ ก็คือเวลาใช้อ่ะก็ปัดรวมกันหมดเลยสามแถวใช่ไหมมันจะมีแถวนี้แถวนี้แล้วก็อันนี้จะเยอะหน่อย ก็คือปัดรวมกันหมดเลย เราลองแล้วก็โอเคนะ สีมันกลืนกับสีผิวดี เดี๋ยวเราจะเอาไปลองก่อนว่ามันจะใช้ตลับไหนที่เรามีได้หรือเปล่านะ ก็ลองดู อันนี้ เอ่อ จากตอนแรกมันสามร้อยกว่าบาทหรือยังไงก็ไม่รู้จำไม่ได้เหลืออยู่สองร้อยกว่าบาท ทำไมซื้อของแล้วไม่จำล่ะคะ เหลืออยู่ประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้าหรือสองร้อยหกสิบเก้าหรือสองร้อยเจ็ดสิบเก้า สองร้อยอะไรสักอย่างเก้าไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็มีพับน้อยๆมาให้ด้วยหนึ่งอัน ปกติเราใช้แป้งอยู่แล้วแหละ เราใช้แปรงอยู่แล้วแหละ อันนี้ เจ็ดจุดห้า กรัมนะจ๊ะ ก็เท่านี้แหละ สี่อย่างนะช่วยสี่อย่างนี้ไปโดนมาที่ร้าน EVEANDBOY ก็ร้านนี้ของถูกเยอะนะคะ ก็คือทุกอย่างมันก็ลดอะแล้วช่วงนี้เอ่อรู้สึกจะลดแบบลดเยอะนะคะ แล้วก็มีพวกหนึ่งแถมหนึ่งอะไรพวกนี้เยอะอยู่เหมือนกันจนถึงเห็นที่เขาเขียนเป็นโปรโมชั่นนะ จนถึง สามสิบเอ็ด เมษายนนี้ คิดว่าเดี๋ยวคงได้ไปอีกรอบ <laughs> รอบนี้ไม่ได้ตั้งใจจะไปตำเยอะนะ ก็เลยจัดมาแค่สี่อัน นี่ขนาดไม่ได้ตำเยอะนะคะ หมดไป เจ็ดร้อยสามสิบ บาท เนาะ ก็ลองดูลองดูนะคะ ก็ไปลองดูได้นะคะ ของเยอะของถูกมีหลายยี่ห้อเนาะ ยี่ห้อที่มันไม่ค่อยมีที่อื่นที่นี่ก็มีนะคะ อย่างเช่นพวก อี แอล เอฟ นะ แล้วก็อะไรนะ แอล เอ Girl แล้วก็ยี่ห้ออะไรอีกนะ หลายๆยี่ห้อเลยอะที่เราได้ตามกล่อง Beauty Box แล้วก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน ก็ที่นี่เราเห็นว่ามีหลายแบรนด์มาก แล้วก็มีผลิตภัณฑ์หลากหลายให้ลองเล่นดู อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ขอบคุณพี่ บี เอ ที่เคาน์เตอร์ของ L'Oreal นะคะ น่ารักมากก็คือเราไปย่อมๆมองๆ แล้วเขาก็บอกว่า เฮ้ย ลอง test สีดูไหมอะไรเงี้ย เขาก็เอามาให้ลองหลายๆสีเลย เราก็ลองไปสามสีก็ได้อันนี้มานะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ให้ลองนะคะ ไม่น่ากลัว <laughs> ไม่น่ากลัวเหมือน บี เอ เคาน์เตอร์อื่นๆเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็หมดแล้วเนาะ สำหรับการเปิดถุงเล็กๆน้อยๆนะคะ จากร้าน EVEANDBOy EVEANDBOY เห็นไหม นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นิดนึง <laughs> ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย